อ่ะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ พอจอจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเกมเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Crystal of Atlan สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว MMO Action RPG ภายใต้ธีม Magic Punk ที่มีจุดเด่นในเรื่องของ gameplay การต่อสู้ที่สุดมันนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกนั้นก็โดดเด่นและก็สวยงามมาก ซึ่งพอจอก็โชคดีมากๆเลยเนาะที่ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาลองเล่นในช่วง beta test ในคลิปนี้พอจอก็เลยจะเอาประสบการณ์นะครับรวมถึงความประทับใจหลังจากที่ลองเล่นเกมมาฝากทุกคนกันนะครับซึ่งพอจอต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับใครก็ตามที่เบื่อเกมกาชาแบบเดิมๆแล้ว เกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่เพื่อนๆต้องลองเลย แล้วเกมนี้เพื่อนๆสามารถเล่น cross platform ได้เลยนะครับช่วงไหนอยากเล่นในมือถือช่วงไหนอยากเล่นในคอมนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลย สนุกได้ทุกที่ทุกเวลาอ่ะซึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่เห็นแค่กราฟิกเกมแล้วก็รู้สึกสนใจมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถไปลงทะเบียนเล่นเกมล่วงหน้ารอกันไว้ได้เลยนะครับส่วนลิงก์ลงทะเบียนนั้นพอจอจะทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ แล้วบอกเลยนะครับว่าลงทะเบียนตอนนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมายเลยด้วยอ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเล่นเกมนี้ดีไหมเดี๋ยวในคลิปนี้พอจอรีวิวให้ฟังนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยก็อย่ามารอช้าดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub จอจอไว้แล้วไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับพอจอพาทุกคนมาดูไฮไลท์หลักของเกมนี้กันก่อนเลยดีกว่าเนาะก็คือเรื่องของระบบการต่อสู้ทุกคน คือตอนแรกต้องบอกว่าพอจอนึกว่ามันจะ simple simple เรียบง่ายนะครับสไตล์เกมที่สามารถเล่นในมือถือได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็เรียบง่ายจริงนั่นแหละ แต่ในความเรียบง่ายนั้นนะครับมันมีมิติที่ทำให้เราสามารถ mix and match ได้ไม่รู้เบื่อเลยทุกคนระบบการต่อสู้ของเกมนี้ค่อนข้าง simple เลยนะครับทางด้านล่างที่เป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นเนี่ยคือ skill ของตัวละคร ซึ่งพอใช้ไปก็จะติด cooldown skill ส่วน skill E นั้นนะครับอันนั้นก็คือท่า ultimate ของตัวละครของเรา ซึ่งก็จะมี damage ที่รุนแรงกว่านะครับแล้วก็จะมี cooldown skill ที่นานกว่าเหมือนกัน อันนี้ค่อนข้างจะปกติเนาะเข้าใจง่ายมากๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับที่ทางด้านซ้ายบนจอ เพื่อนๆจะเห็นหลอดอยู่ สอง หลอดด้วยกันใช่ไหมครับ หลอดบนคือหลอดเลือดก็คือถ้าเลือดของเราหมดปุ๊บตัวละครของเราก็ตาย ส่วนหลอดล่างนะครับอันนี้เราจะเรียกกันว่าหลอด super armor ทุกคน ซึ่งหลอดนี้เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราทำการต่อสู้ไป แล้วก็ในกรณีที่เราสามารถทำ perfect dodge ได้นะครับก็คือเราสามารถหลบท่าของ monster ได้แบบเป๊ะๆจนขึ้นเป็นตัวขาว หลอดนี้ก็จะขึ้นไวขึ้น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำการเก็บหลอดนี้ได้ สอง หลอด มันก็จะมีปุ่มตัว Q ปรากฏขึ้นบนหน้าจอนะครับ ซึ่งพอเราทำการกดใช้ไปตัวละครของเราก็จะเข้าสู่โหมดต้านสถานะ monster ก็จะขัดจังหวะเราไม่ได้นะครับ แล้วก็ damage ของเรานั้นก็จะแรงมากขึ้นด้วย mechanic หลักของเกมมีเท่านี้เลยทุกคน เห็นไหมบอกแล้วว่า simple มากๆ แต่ว่าที่เกมนี้มันสนุกนะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ทุกคน ก็คือ skill ของตัวละครของเรานะครับ เวลาที่เราทำการกดใช้ในแต่ละครั้ง ทุก skill นะครับจะสามารถกดใช้ซ้ำได้ ถ้าเราทำการกดภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งมันทำให้เรานั้นสามารถ create combo ได้อย่างหลากหลายมากๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะเริ่มต้นจากการใช้งาน skill สองนะครับ เพื่อทำการ knock up ศัตรูขึ้นมากลางอากาศ จากนั้นต่อด้วย skill หนึ่งนะครับฟาดมอนให้ลอยแบบรัวๆ แล้วก่อนที่ skill สองของเราจะหมดเวลาใช้ ก็ให้เรานั้นกลับไปใช้งาน skill สองซ้ำอีกทีนึง เพื่อเป็นการยิงปืนครกอัดหน้า monster จากนั้นนะครับเราก็กลับมาใช้งาน skill หนึ่งใหม่นะครับเพื่อทำการ burst damage ก่อนที่ skill หนึ่งของเราจะติด cooldown อะไรแบบนี้นะครับ แล้ว skill เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้ทุก skill เลยทุกคนทำให้เรานั้นสามารถ mix and match ได้แบบไม่รู้เบื่อเลยเนาะแถมแต่ละ skill นะครับก็จะมีความสามารถที่ดีแตกต่างกันด้วย บางท่านะครับมีการทิ้งพื้นไฟไว้เป็น damage over time บางท่าเป็น skill ที่สามารถ knock up monster ได้ หรือว่าบางท่านะครับก็เป็นท่าที่แรงมากๆ แต่ว่า เอ โอ อี ก็ค่อนข้างแคบ ก่อนที่เพื่อนๆจะใช้นะครับก็อาจจะต้องมีการใช้งาน skill อื่นนะครับเพื่อทำการรวบ monster มากองๆรวมกันก่อน ก่อนที่เราจะใช้งาน skill นี้อะไรแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันเพิ่มมิติในการเล่นของเราได้เยอะมากๆ คือจริงๆแล้วเพื่อนๆจะเล่นแบบสแปมปุ่มก็ได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าแต่ละ skill นั้นมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับก็สามารถพลิกแพลงใช้งานได้แบบไม่รู้เบื่อเลยเนาะนี่แหละนะครับก็คือเหตุผลว่าทำไมพอจอถึงบอกว่าเกมนี้เนี่ย mechanic การต่อสู้ค่อนข้างเรียบง่าย แต่ว่ามีมิติมากๆ เพราะงั้นนะครับสำหรับผู้เล่นสาย casual ที่ไม่อยากซีเรียสกับเกมเยอะนะครับก็จะไม่ค่อยงงกับ mechanic เกมเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถเล่นได้อย่างสนุก ส่วนผู้เล่นที่จริงจังเกมเมอร์หน่อยนะครับก็สามารถดีไซน์ combo ของตัวเองได้อย่างไม่รู้จบเหมือนกัน บอกเลยว่าได้ทั้งขึ้นได้ทั้งร่องเนาะแล้วเกมนี้นะครับต้องบอกว่ามีสายอาชีพให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะมากๆด้วยนะครับอย่างในช่วง beta test ที่ผ่านมานะครับมีอาชีพให้เราได้ลองเล่นกันทั้งหมด สี่ อาชีพหลัก แล้วก็ แปด อาชีพย่อยเลยทีเดียวนะครับซึ่งแต่ละอาชีพนั้นนะครับก็จะมี combo การเล่นแล้วก็จุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าในช่วง beta test นะครับพอจอลองมาไม่ได้หมดจริงๆนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆ แต่ว่าคร่าวๆนะครับก็คือมันจะมีนักดาบที่เน้นการจู่โจมระยะใกล้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนคลาสต่อไปเป็นในส่วนของ Magic Blade ที่ก็จะเป็นนักดาบเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีการใช้เวทเสริมเพื่อช่วยเพิ่มความได้เปรียบในการต่อสู้อ่ะหรือว่าอีกคลาสหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Berserker ที่เป็นนักดาบที่เน้นเอากล้ามชนแบบมันๆไปเลย อีกอันคือสายปืนนะครับซึ่งก็เป็นสายที่พอจอเล่นอยู่เนาะก็จะโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็น Bounty Hunter นะครับซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของความคล่องตัว แล้วก็การใช้งาน combo skill นะครับในการเล่นระยะกับตัวของ monster ส่วนอีกคลาสหนึ่งนะครับก็จะเป็น Gunner ซึ่งอันนี้ก็จะเน้นตีช้าแต่ว่าตีหนักนะครับโดยภาพรวมแล้วก็จะเล่นระยะกลางๆนะครับคอยตอด monster ไปเรื่อยๆ จากนั้นก็หาจังหวะในการสไลด์เข้าไป burst damage ใกล้ๆแบบจุกๆนั่นเองเนาะอีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็นนักเวทนะครับก็จะออกแนวเด่นเรื่องของการไล่ combo skill ทำ damage เอ โอ อี ซึ่งก็จะมีทั้งสายอาชีพ Elementalist ที่เน้นใช้ damage ธาตุต่างๆนะครับในการจัดการกับศัตรู แล้วก็จะมี Warlock นะครับที่เป็นนักเวทสายความมืดอ่ะแล้วก็อาชีพสุดท้ายก็จะเป็นนักเชิดหุ่นนะครับก็จะเน้นการโจมตีจากหลายๆทางนะครับเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ ก็จะแบ่งออกเป็นสายการ์ดนะครับที่เน้นการ combo ประสานกับหุ่นเชิดของเราอ่ะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของ Blade Maiden นะครับซึ่งก็จะดูเวทๆหน่อยเน้นให้หุ่นเนี่ยโจมตีเป็นหลักแล้วเราก็ใช้เวทสนับสนุนนะครับอ่ะพอจอก็อาจจะได้บายได้ประมาณนี้เนาะอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆ แค่พอจอเล่น Gunner แค่ตัวเดียวเนี่ยนะครับก็เรียนรู้ combo กันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วเนาะเอาเป็นว่าไว้เกมเปิดจริงไปลองกันดูเองเลยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่กังวลว่าเอ๊ะจะเลือกสายอาชีพพลาดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลใจไปเลย เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือ quest เปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันอยู่ในเลเวลต้นมากๆ เล่นแค่ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้ว และ สอง เลยนะครับก็คือตอนที่เราทำการตัดสินใจนะครับว่าจะเปลี่ยนไปเป็นสายอาชีพไหนเนี่ยมันมีห้องให้ลองก่อนด้วยทำให้เราสามารถสลับไปมานะครับลองจนกว่าจะแน่ใจได้เลย และ สาม เลยนะครับก็คือถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนอาชีพไปแล้วนะครับแล้วก็เล่นจนเบื่อเรียบร้อยแล้ว จะเปลี่ยนไปอีกอาชีพหนึ่งนะครับก็สามารถทำได้ง่ายเลย แค่เปิดหน้าต่าง up skill ขึ้นมา แล้วเพื่อนๆก็สามารถกดเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปนั่งเล่น quest ใหม่หรือว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่อะไรให้ยุ่งยากอ้อแต่ว่าในช่วง beta test นะครับสามารถเปลี่ยนได้แค่เฉพาะในสายเดียวกันเท่านั้นนะ ก็คือสำหรับมือปืนนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้แค่ Bounty Hunter กับ Gunner เท่านั้น จะไม่ได้สามารถเปลี่ยนข้ามสายได้เนาะ อ่านั่นก็จะเป็นในส่วนของระบบการต่อสู้ภายในเกมนะครับ แต่ถึงระบบการต่อสู้จะดี แต่ว่าถ้าเกมไม่มีคอนเทนต์ให้เล่นนะครับ มันก็เท่านั้นจริงไหมเพราะเดี๋ยวพอจอพาทุกคนมาดูคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมกันบ้างดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ช่วงต้นเกมยังไงซักก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเนื้อเรื่องจริงไหมซึ่งพอจอคงไม่มานั่งรีวิวเนาะว่าเนื้อเรื่องมันดียังไงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาเป็นว่าพอเกมเปิดจริงๆแล้วเนี่ยมาลองเสพกันเองเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการ spoil ด้วย แต่ที่พอจอต้องขอพูดถึงไว้นะครับสำหรับระบบเนื้อเรื่องนี้ แล้วก็เป็นจุดที่พอจอค่อนข้างชอบมากๆเลยด้วย ก็คือเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นเกมที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เวลาภายในเกมของทุกคนมากๆเลยนะครับ อย่างในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าตรงไหนเพื่อนๆรู้สึกว่ามันน่าเบื่อจนเกินไปนะครับไม่อยากอ่านเพื่อนๆก็สามารถ skip ข้ามได้เลย แล้วตัวเกมก็จะมีการสรุปเนื้อเรื่องก่อนที่เราจะ skip ด้วย เพราะงั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของการพลาดเนื้อหาสำคัญสำคัญเลย แล้วก็จุดที่พอจอค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เพื่อนๆเล่นจบในแต่ละด่านเนี่ย เพื่อนๆสามารถวิ่งมากดท้าทายต่อได้เลยนะครับ ซึ่งตัวเกมก็จะพาเพื่อนๆเข้าสู่ด่านต่อไปทันที โดยที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งออกจากด่านนะครับ รอ cutscene เลือกด่านเข้าใหม่ รอหน้าโหลดใหม่ให้เสียเวลายุ่งยากเลยทำให้ประสบการณ์การเล่นของเราเนี่ยค่อนข้างต่อเนื่องมากๆ แล้วก็ไม่ถูกขัดจังหวะเนาะอ่ะแต่ว่ามันก็จะมีบางจุดนะครับที่พอจอไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของเนื้อเรื่องหลักของเกมนะครับ มันจะมีการติด cooldown ได้อยู่ทุกคน ก็คือเพื่อนๆเล่นจบบทแรกไปแล้วใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องรอหลายชั่วโมงหน่อยกว่าจะสามารถเล่นต่อบทที่ สอง ได้อ่ะแต่ไงก็ดีนะครับ มันก็เป็นช่วง beta test อยู่นะครับ ตอนเกมเปิดอาจจะไม่มี cooldown แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วนะครับ ต่อให้เนื้อเรื่องหลักมันจะมีเรื่องของการติด cooldown ก็จริง แต่ว่าตัวเกมก็มีเรื่องของ side quest นะครับ รวมถึงคอนเทนต์อื่นๆให้เราได้เล่นกันอยู่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากเนาะ เพื่อนๆก็สามารถหนีไปเล่นตรงนั้นก่อนได้นะครับอ่ะแล้วก็หลังจากที่เรานะครับเล่นเนื้อเรื่องมาได้สักพักหนึ่งนะครับตัวเกมก็จะมีการปลดล็อกคอนเทนต์อื่นๆให้เราได้เล่นกันเพิ่มเติมเนาะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถกดมาดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับอันแรกเลยจะเป็นในส่วนของโหมด Elite นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นการเอาบอสที่เราพบเจอกันในเนื้อเรื่องนะครับมาทำเป็น dungeon ให้เราได้ฟาร์มเลเวลนะครับหรือว่าหาของสวมใส่ให้กับตัวละครของเราได้แข็งแกร่งขึ้นเนาะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเล่นคนเดียวก็ได้นะครับหรือว่าสร้างตี้เล่นกับคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นจะแบกสาวหรือว่า enjoy กับเพื่อนๆนะครับก็สามารถทำได้เต็มที่เลยเนาะอ่ะแต่ว่าตรงนี้จะไม่ได้สามารถเล่นได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของโลกพลังงานอยู่ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆใช้พลังงานหมดแล้วนะครับก็จะไม่สามารถเข้ามาฟาร์มเวลแล้วก็ฟาร์มของได้อีกแล้วเนาะอันต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของศึกทีมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะปลดล็อกให้ตอนเลเวลหกสิบนะครับแต่ว่าพอจอเล่นไปไม่ถึงเนาะก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วมันก็จะเป็นทรงๆ dungeon นะครับที่เพื่อนเข้าไปเล่นคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็นทีมก็ได้ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปเล่นเป็นรายวันหรือว่าเป็นรายสัปดาห์นะครับส่วนของรางวัลจากโหมดนี้นะครับก็จะเป็นของ craft อาวุธนะครับรวมถึงเหรียญตาเพื่อเอาไว้ใส่ในอาวุธของเรานะครับให้ค่า status มันโหดมากขึ้นเนาะ part ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับตามแต่ละช่วงของเกม อันนี้ก็จะเหมือนเกมอื่นๆทั่วๆไปแหละทุกคน ให้เราสามารถเล่นกิจกรรมนะครับลง dungeon ท้าทายในช่วงเวลาที่กำหนด แล้วก็มาแลกของรางวัลไปอัปเกรด ไอ ดี ของเราให้ปังๆขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเกมมันมีความสดใหม่ตลอดเวลานะครับอันต่อมานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในไฮไลท์เหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของระบบ พี วี พี นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็จะเป็นเรื่องของการไต่ rank นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถลงได้ทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีมเลย แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน ส่วนเรื่องของความแฟร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเกมก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกคนนั้นก็จะโดนปรับเลเวลตัวละครรวมถึงเลเวล skill ต่างๆนะครับให้เท่ากันหมด ก็คือตัวเกมนั้นจะมีการ balance ให้ ส่วนเรื่องของสวมใส่นะครับ อันนี้ก็จะใช้แยกกันทุกคน ระหว่างของที่เพื่อนๆใช้ในการลง dungeon ตามปกตินะครับ กับของที่เพื่อนๆใช้ในการลง พี วี พี เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วก็จะค่อนข้างแฟร์อยู่เนาะอ่ะแล้วก็เวลาเล่นจริงนะครับก็จะมีความแตกต่างจากโหมดการต่อสู้ตามปกตินิดนึงทุกคน ก็คือมันจะมีเรื่องของหลอดพลังงานเพิ่มเติมนะครับหลอดนี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดการใช้งาน skill ของเราทุกคน ก็คือถ้าหลอดพลังงานตรงนี้หมดนะครับต่อให้ skill ของเรานะครับจะไม่ได้ติด cooldown ในการใช้งานก็ตาม สุดท้ายจะไม่สามารถใช้งาน skill ได้เนาะดังนั้นนะครับก็ต้องบริหารเรื่องของ cooldown skill ให้ดีนะครับแล้วก็ต้องบริหารการใช้งานพลังงานตรงนี้ให้ดีด้วย ก็ต้องมีเข้าไปโจมตีบ้างออกมาพักบ้างนะครับสลับสับกันไป ไม่ใช่ว่าโถม damage อย่างเดียวเนาะอ่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับที่หลอดเลือดของเรานั้นจะมีเม็ดสีขาวอยู่เห็นไหมไอเม็ดสีขาวอันนี้นะครับจะเป็นจุดที่ตัวละครของเราจะได้สถานะอมตะทุกคน ก็คือมันเป็นระบบที่เอาไว้ใช้กันการโดน spam combo ต่างๆเนาะเวลาที่เราเล่นพลาดนะครับโดนรามกลางอากาศรัวๆจะได้มีจังหวะในการเอาคืนบ้าง ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบกันไปกันมานะครับเพิ่มมิติในการ PVP เนาะพอจอคิดว่าทุกคนน่าชอบกันนะครับส่วนเรื่องของของรางวัลของการ PVP นะครับเพื่อนๆก็จะได้เป็นเหรียญตาทุกคน ซึ่งเหรียญตาอันนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปแลกของตีบวกอาวุธต่างๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆมีอาวุธโหดๆในการลง dungeon ได้ง่ายมากขึ้นนะครับถัดจากโหมด PVP นะครับต่อไปจะเป็นโหมดท้าทายทุกคน ซึ่งต้องบอกว่ามีหลายอย่างให้เราได้เล่นกันมากๆเลยนะครับสำหรับโหมดแรกนั้นนะครับจะเป็นโหมดทดสอบเจ้าสังเวียน หรือถ้าอธิบายแบบง่ายๆนะครับเอาจริงๆแล้วมันก็คือโหมดไต่หอนั่นแหละนะครับเพื่อนๆจะเริ่มต้นจากการไต่หอชั้นที่หนึ่งไปชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่ไปเรื่อยๆจนไปสุดที่ชั้นที่สามร้อยเนาะโดยตั้งแต่ชั้นแรกนะครับจนถึงชั้นที่สองร้อยสิบเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสามารถไต่เป็นทีมได้ แต่ตั้งแต่ชั้นที่สองร้อยสิบเป็นต้นไปนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องโซโล่เท่านั้น ซึ่งเงื่อนไขในการผ่านด่านแต่ละห้องนะครับก็คือเพื่อนๆต้องจัดการ monster ให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด โดยตัวเวลานั้นจะใช้แชร์กันในแต่ละห้องนะครับแล้วก็เวลาจะถูก reset ใหม่ในทุกๆสิบห้าชั้น ก็นับว่าเป็นคอนเทนต์ท้ายเกมอันนึงนะครับที่ค่อนข้างมันมากๆเลยทีเดียวเนาะส่วนของรางวัลในโหมดนี้นะครับก็จะเป็นน้องสัตว์เลี้ยงที่จะเข้ามาช่วยเราในการต่อสู้ แล้วเราก็จะได้พร้อมกับของในการอัพ skill ของสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะโหมดท้าทายอันที่สองนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่มีชื่อว่าดวลเชื่อมสัมพันธ์ทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมากทุกคน ก็คือจะเป็นโหมดที่เราจะไปสู้กับ เอ็น พี ซี ที่เราเคยเจอกันมาในเนื้อเรื่อง เล่นเนื้อเรื่องแล้วหมั่นไส้คนไหนนะครับ เพื่อนๆก็มาตบกันที่โหมดนี้ได้ โหมดที่สามนะครับ อันนี้จะตึงมือขึ้นมาหน่อยเนาะกับโหมดที่มีชื่อว่าสนามประลอง ซึ่งโหมดนี้นะครับก็จะเป็นโหมดสู้บอสทุกคน บอสแต่ละตัวนะครับจะมีเวลาให้เราได้สู้แบบเต็มๆเลยนะครับก็คือห้านาที โดยเวลาห้านาทีตรงนี้นะครับจะมีการ reset ทุกรอบที่มีการเกิดบอสตัวใหม่ขึ้นมาแต่เลือดของตัวละครของเรานะครับจะไม่มีการ reset เนาะจะใช้ต่อๆกันไปเลยนะครับ เพราะงั้นในโหมดนี้นะครับก็จะเน้นเรื่องของการเอาตัวรอดมากกว่าการทำเวลาให้ทันนะครับ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากโหมดแรกที่เป็นโหมดทดสอบเจ้าสังเวียน ที่เน้นเรื่องของเวลามากกว่าเนาะอ่ะแล้วก็อีกโหมดท้าทายหนึ่งนะครับที่พอจอเอามาฝากกันก็คือจะเป็นโหมดทดลองมิติว่างเปล่า อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดสู้บอสเหมือนกับโหมดเมื่อกี้เลย แต่คราวนี้นะครับจะเป็นแค่บอสตัวเดียวที่ยากกว่าและก็อึดกว่าบอสในโหมดที่แล้วมากๆ ส่วนว่าถ้าสงสัยนะครับว่ายากกว่าและก็อึดกว่าแค่ไหนนะครับเพื่อนๆสังเกตจากเวลาก็ได้ทุกคน โหมดที่แล้วให้เวลาตัวละห้านาที โหมดนี้เอาไปเลยเต็มๆครึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะพอเห็นภาพกันเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่าเกมนี้นะครับมีคอนเทนต์ให้เราได้เล่นเยอะขนาดไหนกัน แล้วแต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันๆทั้งนั้น บอกเลยว่าถูกใจสายบู๊แน่นอนเนาะแล้วก็สำหรับคนที่เล่นจนเบื่อ part ของการต่อสู้ไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็มีทางเลือกอื่นๆนะครับให้เพื่อนๆไปเล่นเหมือนกัน ยกอย่างเช่นเพื่อนๆก็อาจจะไปเดินในเมืองนะครับทำการสำรวจเก็บของต่างๆ ไปเดินถ่ายรูปจุดสำคัญในเมืองนะครับเพื่อทำการเก็บในแกลเลอรี่ หรือว่าจะไปนอนเล่นในบ้านเพื่อฟังเพลงเอา buff เอาไว้ใช้ในการต่อสู้ครั้งต่อไปก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเกมนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับพอจอพาทุกคนมาดูเรื่องของการอัปเกรดตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับที่พอจอพูดถึงการอัปเกรดตัวละครในคลิปนี้นะครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าพอจออยากจะมานั่งสอนเนาะว่าแต่ละตัวละครนั้นหรือว่าแต่ละคลาสนั้นมีวิธีการปั้นยังไงบ้าง แต่ที่พอจอพูดถึงเรื่องนี้นะครับเป็นเพราะว่าพอจออยากให้ทุกคนเห็นเนาะว่าตัวเกมนั้นมีอะไรให้เราได้ฟาร์มกันบ้าง และมีคุณภาพชีวิตอะไรนะครับที่ช่วยเราในการฟาร์มมากน้อยแค่ไหน ทุกคนจะได้พอนึกภาพออกเนาะว่าพอเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยทุกคนต้องใช้ความพยายามมากน้อยแค่ไหนในการเล่นกว่าที่ตัวละครของเราจะเก่งขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของของสวมใส่ทุกคน ซึ่งอันนี้นะครับเพื่อนๆจะได้มาจากการลง dungeon ต่างๆนะครับที่ต้องใช้พลังงานในการฟาร์ม หรือว่าของบางอย่างนะครับเพื่อนๆก็สามารถ craft เองได้เหมือนกันเนาะส่วนของ craft นั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถหาได้ตาม dungeon เหมือนกันนะครับหรือว่าจะซื้อตามร้านค้าที่อยู่ในเมืองก็ได้ โดยของแต่ละชิ้นนะครับก็จะมีการมอบค่า status ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็จะมีเรื่องของโบนัสเซตด้วยนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆใส่ส่วนหัวส่วนตัวนะครับส่วนถุงมือรวมกันนะครับเป็นเซตเดียวกันทั้งหมด ค่า status ที่เราได้นะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะและนอกจากนี้นะครับของชิ้นเดียวกันที่หน้าตาเหมือนๆกันเนี่ยก็ยังมีค่า status ที่แตกต่างกันได้ด้วยนะครับซึ่งของจะดีหรือว่าของจะแย่นะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆเลย และเพื่อนๆก็สามารถสังเกตได้ไม่ยากนะครับว่าของชิ้นไหนจะดีกว่าชิ้นไหนนะครับโดยการสังเกตที่ค่าพลังของของแต่ละชิ้นเลย อันไหนที่ค่าพลังสูงกว่าโดยภาพรวมแล้วจะมี status ที่สูงกว่านะครับอ่าและนอกจากนี้นะครับของแต่ละชิ้นนั้นเพื่อนๆก็สามารถเอาไปตีบวกเพื่อเพิ่มค่า status ได้เหมือนกันนะครับซึ่งของที่จะใช้ในการตีบวกนั้นก็จะเป็น item ที่เราเรียกกันว่าอะไหล่ทุกคน ซึ่งอะไหล่อันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถหาได้ง่ายๆเลยนะครับผ่านการย่อยของสวมใส่อื่นๆที่เรามีอยู่เนาะของอันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆก็สามารถย่อยเป็นอะไหล่เพื่อเอามาใช้ในการตีบวกของของเราได้อ่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าตีบวกของไปแล้วนะครับจะเสียของหรือเปล่าถ้าเราไปเจอกับของชิ้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมเพราะเพื่อนๆนะครับสามารถโอนถ่ายการตีบวกจากของชิ้นเดิมนะครับมายังของชิ้นใหม่ได้ แต่ว่าจะโอนมาได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของของชิ้นนั้นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเอาของสีน้ำเงินนะครับที่ตีบวกสิบเอามาถ่ายโอนให้กับของสีทองนะครับพอโอนมาปุ๊บนะครับก็อาจจะไม่ได้บวกสิบเหมือนเดิม อาจจะได้แค่บวกหกหรือว่าบวกเจ็ดเท่านั้น ซึ่งอันนี้ส่วนตัวพอจอมองว่ามันก็ make sense แล้วนะครับเพราะไม่งั้นนะครับมันก็จะมีคนที่เหลี่ยมที่ไปตีบวกของชิ้นที่ไม่ดี แล้วก็เอามาถ่ายโอนให้ของชิ้นที่ดีกว่า แบบนี้เกมก็พังพอดีถูกไหมอ่ะแล้วก็ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับได้ของที่ตรงเซตมานะครับแต่ว่าค่า status อาจจะไม่ได้ตรงตามที่ใจต้องการ เพื่อนมันก็สามารถทำการปรับเทียบได้นะครับมันก็จะเป็นการ reroll ค่า status ใหม่นะครับแต่ว่าก็จะเป็นการ reroll แบบสุ่มนะครับแล้วก็ต้องใช้ของในการปรับเทียบด้วย ซึ่งของที่เราใช้ในการปรับเทียบตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่อย่างจำกัดเนาะเพราะงั้นการจะ reroll ของแต่ละครั้งนะครับก็ต้องคิดให้ดีนะอ่ะและนอกจากนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่การตีบวกของแค่อย่างเดียวนะครับที่สามารถทำให้ของแต่ละชิ้นของเราเนี่ยดีขึ้นได้ เรายังมีวิธีอื่นที่สามารถอัปเกรดของของเราให้ดีขึ้นไปอีกได้เนาะวิธีแรกเลยนะครับก็คือการใส่เหรียญตาเข้าไปในของสวมใส่ของเรานะครับซึ่งแต่ละเหรียญตานะครับก็จะมีการมอบค่า status ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการใส่วงจรเข้าไปในอาวุธ ซึ่งวงจรตัวนี้นะครับพอเราทำการใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะเป็นการเพิ่มค่า status หลักให้กับอาวุธของเราเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะเปิดค่า status รองให้เราสามารถอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้ด้วย โดยการที่เราจะสามารถอัพ status รองได้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำการเพิ่มเลเวลของวงจรขึ้นไปตามเลเวลที่เขากำหนดเนาะ เพราะงั้นทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าในเกมนี้เนี่ยมีอะไรให้เราได้อัปเกรดตัวละครของเราเยอะมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถฟาร์มได้ด้วยการใช้พลังงาน แล้วก็การเล่นคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมนะครับ อ่านี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะลองเล่นเกม Crystal of Atlan ดู เพื่อนๆสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับสำหรับลิงก์ลงทะเบียนนั้นเดี๋ยวพอจะทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปเนาะแล้วบอกเลยนะครับว่าลงทะเบียนตอนนี้ เพื่อนๆจะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์จาก Apple นะครับเครื่องเล่น พี เอส ไฟว์ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์การเล่นเกมจาก Razer ก็ตาม เพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมรีบไปลงทะเบียนกันเลยนะครับเผื่อโชคดีได้ของรางวัลกันนะอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับพอจอก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเกม Crystal of Atlan เนาะเป็นอีกหนึ่งเกม MMO Action RPG สุดมันที่เพื่อนๆควรจะไปลองกันนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ